เอา เบ็ดคันไม้ไผ่มาตกปลาหน้าดินนะครับเหยื่อขนมนะเหยื่อที่เราหมักไว้นั่นล่ะครับ
ปาดทั่ว บ่เม็ดน้อยแล้วนี่
ข้าว
อันนี้
ตักในใครเนาะ
อันนี้ต้อง
ทำครับปลาอุ้ย
ฮะน่าจะ
ฮ้อน
ฮ้อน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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อะตอม
ตื่นตา
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามครับพื้นที่ใกล้บ้านนะครับเนาะ เอา เบ็ดคันไม้ไผ่มาตกปลาหน้าดินนะครับเหยื่อขนม นะ เหยื่อที่เราหมักไว้นั่นล่ะครับ เอามื้อนี้ใส่ เบ็ดหาคันเนาะครับเป็นเหยื่อขนมสักสองคันเนาะอีกสามคันผมจะใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ตกทั้งสองเหยื่อนะครับเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าปลาชนิดใดมันจะกินเบ็ดครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกรินๆครับฟ้าครึมๆเนาะ บ่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดบ่ครับปลาเดี๋ยวเราจะทดสอบ จุดนี้ละเป็นจุดที่ อยู่ติดกับกอไผ่ ที่ผมมาตกอยู่ประจำนะครับเนาะ อ่ะเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ทางพี่จะดีเนาะ จะดีกับมานำครับอ่ะจะดีมานั่งเฝ้าเนาะ อ่ะเหยื่อนะครับอันนี้เป็นเหยื่อที่ มักไว้นะครับมักไว้หลายคืนแล้วล่ะ มันจะเป็นจั่งใดเนาะสูตรนี้เนาะทางคุณพ่อครับ อ่าพ่อก็มาเนาะ
สวัสดีครับ
พ่อมา มาเบิ่งนำแต่งห่มแต่งหยังก่อนครับ เพราะว่าฝนตกดินเนาะ กล้องเราถึกน้ำบ่ได้ครับ อ่ะฟังทางนี้เนาะ
อยู่นี่อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ
เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนตัวน้อยๆนะครับสำหรับตกปลากระแยงครับปลากระแยงปลากาล่ะ เอามานำเนาะ ครับเบ็ดที่ใส่ตกปลามื้อนี้ครับก็เป็นดวงเบ็ดจินดามณีเบอร์ห้าเนาะตกปลาหน้าดินใส่จินดามณีเบอร์ห้านี่ครับอยู่แน่นอนเนาะแล้วก็เวลามาใส่ตกปลากระแยงผมก็จะใส่ตัวนี้คือกันครับเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ ตกปลากระแยง นะ
เบิดมือเลยแหละผมโทรมาดอกไม้คืน
ต่อ เอาเอา จอดแห้งแล้ว
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ปาดทั่ว บ่เม็ดน้อยแล้วนี่ ดูดู โอ้ นกเขาหน่อย
อ่า บ่ ข้างหัวนี่ไหม
เออ
นี่
นกเขาครับ นกเขาหน่อยนะ เอาไว้ก่อน <laughs> ฝาโซกฝามัน
เนาะเอาละ เอาเลยเฮ้ย ปึ๊บโอ้ ฝนตกกำลังเข้ามา
ได้ปีกาย
ฮะ
ปีกายแล้วก็ไปที่จังศิลาเล่าเวียนั่น
ไผ
โอ้สวน คือว่าดึงปลาใหญ่จุดกล้วย ที่จะขังไปสร้างปีกายปีนี้เขาจะเอาไปสร้างออกนี่ มันเหมาะเลยตัวนี้
ออกเลย
ไปสร้างป่าเขาจะเอาออกเลย
เดี๋ยวแน่หน่อยนะ
เออ เอาเยอะพ่อ อุ้ย อุ้ย
ถ้าเกิดกินนะ
โอ้ โอ้ปลานี่ โอ้ โอ้ เออ เนี่ย ที่ไปเดียนไปกิน สวยครับปากกาใหญ่ <laughs>
ว่ากุ้งมาลงน้ำ
บ่อนเลยกันเหรอ บ่อนวัดหน้าดิน โอเค
เลย อ่ะ อืม
พ่อ
ฮะ
นี่เราตักบ่พ่อ
เดี๋ยว อืม
เดี๋ยวพ่อเพียง
อืม
เดี๋ยวพ่อเพียง ได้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 
เอามาตักให้ละ
โอ้ ใหญ่เลยครับกระมังตัวนี้ โอ้โห มันมัน
เอาไว้ป่ามันไป
นี่แหละครับ
แม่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  เลยเลย นั่น
ขาว นี่ครับปากกระแยง
ปีกฮ้อน
นี่ครับกาเนาะ
เกลือโพะ ตามมัน
โอ้ แย่ยังที่โตสีเหลืองๆนี่พี่ ตัวสีเหลืองๆไง เหลืองออกท้องๆเลย
หน้าดินแหมคือเงียบบ่ มีส่ำนี้บ่ปลา
ถึงเวลา
โอ้กระแยงอีกแล้ว ดึงแห้งๆสิ
นี่ตัวใหญ่อยู่เลย
แห้งโค อืม อ๋อนี่ แห้งโคครับ อืม ดึงแรงว่ะ กระแยงกินระยะไกลครับ ระยะสี่ อุ้ยอุ้ย ครับ สวยเลยกินเลิกพร้อมกา แย่งครับสวยอยู่ตัวนี้ ปล่อยบ่ได้ครับ กินเลิกโพด ตอนนี้เที่ยงเที่ยงครับ หลังจากที่เราได้ปลาตัวล่าสุดมา ถิ้มระยะเวลาไปพอสมควร ปลาบ่กินนะครับ ปลากินในช่วงเช้าเช้าเนาะ ช่วงฝนตก <laughs> ฝนเซาแล้วปลาบ่กิน งึดอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวพัก
อะตอมเอา
เที่ยงก่อนเนาะ มาลุยกันต่อภาคบ่ายครับ เบิ่งปลาในช่วงเช้าเราครับ มีปลาอิหยังแหน่ นี่เนาะ ครับ
เรื่องมันเรื่อง
ส่วนหลายปลาก่าปลากะแยงนะครับ มีปลากะมังมาตัวหนึ่ง มังตัวหนึ่งกับปลานกเขาตัวหนึ่ง เอาไปย่าง เอาปลาก่านี่ล่ะมาย่างกินเนาะ
อะตอม
กินปลา โอ้ย ปลากะมังนี่ก็ย่างได้ละเพาะ เพาะ เพาะ
ไปเป็นไปเมื่อกี้เห็นหมองนางบ่อะตอมเห็นหมองนางบ่
ปลาก่าก็เป็นตาย่างกินอยู่ตัวใหญ่อยู่อยู่
ในนี่อะตอมเห็นหมองนางในนี่บ่
นะครับ
แมนอ๋อมัน
แต่ทำมั่งกับยัง
ข้างนอกไปเอาข้างในนี่มัน
เด็กๆ
จ้า
เด็กเฮ็ดหยัง หึ
ลงมาโจ้
จ้าลูกเขาตกน้ำน้องอยู่ไหน
ได้ครับว่าพอได้กิน
อยู่นี่เรียกกิน
นี่ก็ค่ำกินปิ้งปลาเด้อ
จ้ะ
ยังงงมาก
ขออันนี้ด้วยเดี๋ยวอืมหัวหมู
อืมยินดีเลย
ลมลมลม
แกะแกะตอบว่าเป็นบักนี่
อ่า ช่างหวานเนาะครับ หรือพี่หวาน
นี่บัก
ส่ง
บักนี่ไงเขาได้
ที่ตักปลามาให้นะครับ
อุ้ยบักแบบอยากเล่นอ่ะ
ก็
โอ้ย
มื้อเช้านี้บ่ได้ใช้เลยเนาะ
เอออย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเอาอันนี้เอา
มื้อเช้านี้บ่ได้ใช้เพราะว่าบ่ทันแกะนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองแกะเบิ่งเพื่ออาจจะหมานในภาคบ่ายนะครับ
ไปเลย
อาจจะได้ใช้ที่ตักปลา
โอ้เนี่ยแข็งแข็งตรงเนี้ย
พี่หวานส่งมาให้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งครับว่ามันเป็นลักษณะแบบใด
เมื่อกี้บอกว่าสบู่
เบิ่งเบิ่งมันที่หักจะขึ้น
เอามือออกก่อนเด้อเด็กๆ ใกล้มีดเด้อ
เฮ้ยบอกกันไหนละตอมถ้าบอกกันหน้าโอ้ย
เพราะแต่มันก็เอียงอ่ะ
ดุนเบิ้ง
ให้เป็นธนูแน่ๆเพราะมองนี้มันแหลมเหมือนธนู
เฮ้ย
อุ้ยเกลียว
นี่ยังล่ะ
เกลียวหลุด เป็นธนูแม่นบ่ เออธนูเพราะว่ามัน
ปาดหออย่างหลายสั่น
ตีเป็นนี่
โอ้
กลางโฮม กลางโฮม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิง
โอ้สวิง
แนวตักปลาสนิทปลาใหญ่คักอีหลีเลย
แทมแทม
สวิงตักปลาครับ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเห็นจะได้ก่อน
โอ้จังได๋จะได้ตักปลาใหญ่นำเขาเนาะนี่
โอ้ขั้นตัวเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ปลารุ่น
<laughs> ปลาด่างเขาคือมีแต่ตัวน้อยๆเนี่ย
โจแล้ววะโจยาอยากเล่นปั๊บแป๊บ
<laughs> โอ้เป็นอัน ใช้พ่อเฮ็ดเบิ่งเด้อ เอานี่เนาะ
อืม
มีตัวล็อกบ่นั่น
โจโจ้
มันต้องมีแนวล็อก
อุ้ยโจโจ้คนน่ารัก
อ๋อโอเคครับ นั่นเนาะ
เด็กน้อยอย่าเถียงกันนะ
ล็อกไปในหันเลย
ย่าเด็กน้อยเถียงกันมา
เด้อ
เดี๋ยวมีมีอีกกล่องอันทั้งใต้น่ะน่าจะเป็นต่อกันบ่พ่อ เดี๋ยวลองลองแกะอีกกล่องหนึ่งมั้งครับ
ไม่มันที่เป็นแบบม้วนๆ
อ๋อ
ตักปลา
ตอนนี้เอาละตามที่เปิดช็อกโกแลตให้กินบ่นี่
หนึ่งปลาข้าวตักในใครเนาะ
อันนี้ อันนี้ต้องเป็นอันนี้ไม่รอไม่เอาเพราะว่าหลาเห็นแบบเขา
ต้นช็อกโกแลตไงเอาวะดิ
อืม เอ้ามันอันเดียวกันวะ
อ๋ออันไม่ตัวนี้นะอัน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 
ดาบ
อันนั้นวะอันนั้นมัน
กลางโฮม
อันยังวะ
โอ้นี่ตัวนี้น่าจะได้ใส่ดูนี่รุ่นนี้ละอันนั้น <laughs> อันนั้นมันคงยากตัวใหญ่
อันนั้นหวยเฮามันบ่มีปลาตัวใหญ่ให้ได้นี่
<laughs> ทาง
มี มีปลาตองยาว
ปลาตองวะไปตักปลาตองเนาะ
ตองใหญ่เออให้พ่อตักปลาตอง
ก็ปลา ก็ปลากินคน
แม่น ยามพ่อไปใส่ปลาตองให้พ่อไปเอาปลาตอง
โอ้นี่
อันนี้ไปตึกสะดุ้งก็ใส่ได้นี่
เนาะ
อันนี้ตัก
เออ
อันนี้ตักปลา
นี่หมออันนี้ของแม่นี่ไปแต่ตึก
<laughs>
แม่อันนี้ตักปลาที่อีปเตยซีดเบ็ดได้
สะดุ้ง
ปลาขาวๆนี่ไงได้
โอ้อันนี้มันมันใส่ขั้นยาวได้เลยตัวนี้แหม
โจ้โจ้
มันยืดหดได้
อือ
เอากองไปเก็บเยี่ยมสิไปหาเด็กน้อย
อันนี้เฮาเฮาตักปลาอันอันนั้นเฮาได้เลย
เด็กน้อย หมดเวลาของเขาแล้ว
โอ้ยได้มักตักปลาน้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้
โอ้สุดยอด
นี่นี่ตักปลาสะดุ้งก็ได้
ถ้ามันเข่าเขามันได้อ่า
เอาแต่จะทดสอบใส่มื้อนี้
ก่อนเห็น
นี่ไหมทดสอบ
เอาเอาตัวนี้ไปใส่
<laughs>
ใส่
ก่อน
เพื่อปลาใหญ่เขา
นี่ใส่ก่อน
อันนี้ครับโอ้ขอบคุณหลายๆเนาะครับอันนี้พี่หวานหรือช่างหวานเนาะครับช่างหวาน
ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้สุดยอดเลย
ส่งมาให้ครับสอง สองอันเลยเนาะนี่ครับ ที่ตักปลาโอ้ขอบคุณ
ข้างใน
เอา
หลายๆครับ
ข้างใต้
อันนั้นเอามีดมาดู
หึ
ข้างในข้างใต้ข้างในข้างเทิง
นั่นละนั่น
ครับปลาเฮามื้อนี้เฮาย่างปลา สี่ตัวเนาะ กินกับหน่อไม้กับตำบักหุ่งเข้าไปสุดยอดครับ อันนี้หน่อไม้ บงหวานนะครับหน่อไม้บงหวานตามบ้านเฮาก็หากินได้ง่ายอยู่ในช่วงนี้เนาะ
ดิ
อยู่นาก็มีครับหน่อไม้บงหวาน
โอ้มันพังแล้วนะเนี่ยพ่อเตย
มันหลายอั่น ควนไฟดำปื้อๆเดะ
ที่ใกล้เดียนบ่โคตรน้ำ
เอาใส่ถุงยางไว้ไปปลาโดกิน
ที่ใกล้เดียน สอนเราไม่ว่าเอานี่ไม่
ทำของเราเรียบร้อยเนาะ
เอาใครกิน อันนี้ไม่เอา มันเป็นที่ใกล้เดียนหน่อยเอาลง
ปลาสุกแล้วครับ
โจไอ้โจมากินข้าวโจ มาลูกมา เดี๋ยวผมมาเดี๋ยว
เอาเนี่ย
เพื่ออาหาร
แม่เฮ็ดแนวสีสีกระเด็นกิน ล้างมือตาตอม
ล้างมือสวยๆเด็กๆ
โอ้นี่ครับเมนูสุดยอดแล้วเฮาปิ้งปลาตำหุ่งกับต้มหน่อไม้นะครับเนาะ
แต่กินกับหมูหยอง
ยัง
จ้า
อืมหมูยองครับ
และสิกินหม้อไม้บงหวาน
จ้ากินหยังก็กินเลย
อ่า
กินอันนี้ที่กินไข่
เอาเอา โอ้เอาเอากิน
อากาศฝนจะตกเนาะ เอามากินข้าวนำกันนะครับข้าวเที่ยงมื้อนี้เฮา
มาจ้ามากินข้าวเที่ยง
อืม
กลางห้วยมื้อนี้
แต่ไข่อันปลา ปลา ปลา
ฮ้อนปะ
ฮ้อน
ฮ้อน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 
อะตอม
ห้องน้ำลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เป่าให้ก่อน
อะตอมแต่ว่าไข่ปลานี่พอดีคนกิน
ปาดผู้ใดคือว่าได้กินไข่ปลาได้วะ
อ่ะอืม
ฮะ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 
เป่าแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
แม่ฟังอยากกินไข่ปลา
เดี๋ยวแม่เป่าแล้วนี่แม่เป่าแล้วนี่
มากินแน่แน่
กินไหมลูกกินไหมกินไหม
โอ้
ฮ้อนบ่ยังฮ้อนอยู่บ่
แล้วก็คือ
จ้าจ้าจ้า
อืม
จะโจกขึ้นด้วย
เครื่องฮ้อน
ฮ้อนทั้งนั้น
ตื่นสารเนาะ สิ่งต่าง
อยากกิน
ทั้งวันทั้งอยากกิน
จ้า
อืม
ต้องห่อนมานั่ง
เอาพี่เยี่ยม
แต่หมูยองหมูยองกับกุนเชียงเด้
พุ่นพุ่นพุ่นหมูหยองเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิกินไก่ป่าก่อน
กุนเชียงเด้
ฮ้อนบ่เซาอยู่
ไปแล้ว
เนาะ
ไปแล้วเต้ยไปแล้ว ลงไปแล้ว
เล่นบ่
ครับค่าเรียน
เอาใหม่เนาะใหม่องหวาน
ลักเอาอันอ่อนๆของต้นเอง
เอา
ไข่ปลาเต้ไหม
เปิดกลงไปมา
ไข่ปลากายังเหลือให้กินอยู่ มันไข่ออกบ่เบิด
ตัวนี้ไข่เหลือง
ลูกเรียนกัน
อืม
เขาเหลืองพอมันยังเด็กหน่อยอยู่มันก็ไข่เป็นสีเหลือง สักคันใกล้เทาจะเป็นสีส้ม
อ๋อ ความรู้ใหม่
แม่นบาดนาง แม่น
นาลุกกับนั่นนั่น
ครับปลาอุ้ย
ฮะนายกก็คือกำนัน
กา
บ่แม
สุดยอด่
น บาดย่างไปปลูกซ้ำ
ลุยกันต่อครับ ช่วงบ่ายลมๆจักหน่อยเนาะ เอาเอาติดเสยโอ้โห ชิมไว้ ติดปลาที่ย่างเดี๋ยวบุ โอ้ตัวปลาไหม
โอ้ยอย่าพากันไปลงเขาเพิ่น
ตัวน้อยแห้งครับ
ของจานนั้นเขาเจ้าห้ามขึ้นไปฮอดคุณแล้วที่
ครับ เอาเห็นไอ้ เห็นไอ้ เพิ่นมาขึ้นไปพากันขึ้นไปเทิงๆดูอยู่ล่ะครับ เพราะมันกว้างมีหม้องลงหลาย ตอนทางใต้นี่จักแคบจักเชือก
ทั้งทั้งวังปลาเข้านี่ว่าปลาเข้า
มีคือกันครับปลาคาร์ฟปลาตอง แต่ว่าก็ จักมันจะกินเบ็ดบ่
อยู่ใต้อ่างนี่แหล้วเนาะย่ำย่ำย่ำหนาแรงมันแห้งบ่อยู่นี่
บ่ครับ
บ่แห้งเนาะ
เอา ติดอีกแล้ว โอ้ กินคอยแท้ปลาแหม
ก็โดนแล้วว่ามัน มันก็
อ่ะ มันจะปากกาทั้งนั้น
โอ้ยขอเบียดกันได้บัดนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เป็นเรื่องแล้วครับ ชะโดบุก คอกชะโด อยู่ไสน้อเนี่ย
เป็นไสบ่บัดนี้
เดี๋ยวก็ขึ้น แถวนี้ละ นี่นี่นี่ คอก คอกใหญ่เดี๋ยวดิพ่อนี่
จังหวะเนี่ย
พูดอะ โต โตส่ำ ส่ำโป้มือเหรอไหม ส่ำสองนิ้วก็มีอะ
โอ้โอ้โอ้สะดุ้งลงเข้าบ่
บ่เข้าดอกยามนี่ เขาจะเอาสะดุ้งลงก็ไล่มันแหล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ ตกปลามื้อนี้เนาะ ว่าจะได้ ตักปลาใหญ่ ก็บ่ได้เนาะครับ <laughs> บ่ได้ใส่แนวตักที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เลยมื้อนี้เนาะ มีแต่ปลาตัวน้อยครับในช่วงบ่าย ภาคบ่ายเหลือแต่ปลาน้อยครับ ซุม ปลาแนวอื่น ช่วงเช้าปลากระแยงก็เอาไปไว้บ้านเบิดแล้วเนาะ มันจะ เน่าเนาะ เดี๋ยวผมปล่อยปลาพรมก่อนครับ ปลาพรมปลานกเขามัน ใส่น้อยนะครับ ปล่อยเนาะ ตกปลาหน้าดินนะครับ สลับกันกับเหยื่อไส้เดือน ถือว่าพอได้กินแลงอยู่เนาะ แล้วทางคุณพ่อกำลังเคลียร์พื้นที่ ไว้ถ้าตกปลารอบหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เติมน้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดื้อขนาดเลย
งัว
จูดี้ จูดี้ จากฮอดซื้อ
อือ
แค่หยัง